สวัสดีครับ ผมนายโบชิกอ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปที่หมู่บ้านของผมนะครับ คือหมู่บ้านผาแดงนะครับ ไปกันเลยครับ อุ๊ยลืมรถ และนี่ก็คือผาแดงโฮมสเตย์ครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดแม่พระรับสารของชาวคริสต์นิกายคาทอลิกค่ะ และที่นี่ก็คือคริสตจักรบ้านผาแดง มีศิษยาภิบาลคืออาจารย์ยุทธพันธ์รุ่งพระคุณค่ะ
ที่นี่คือที่ไหนครับคุณชัยชนะ
ผิดด้านครับ ที่นี่คือคริสตจักรคริสเตียนสัมพันธ์บ้านผาแดง ซึ่งเป็นโบสถ์ของชาวคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ครับ
นี่คือศูนย์กศนของหมู่บ้านผมครับ และฝั่งนี้คือหอประชุมของหมู่บ้านผมครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมหมู่บ้านของผมน่าสนใจใช่ไหมครับ เท่านี้ยังไม่พอนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหมู่บ้านของผมยิ่งขึ้น ผ่านเครื่องมือศึกษาชุมชนเจ็ดชิ้นนะครับ
แผนที่เดินดิน เป็นเครื่องมือที่ทำขึ้นง่ายๆ มีลักษณะที่ไม่ยุ่งยากซับซ้อน อาศัยการสำรวจด้วยตาและการจดบันทึกลักษณะทางกายภาพ สิ่งแวดล้อมชุมชน และสิ่งต่างๆที่พบเห็น ลงบนแผ่นกระดาษที่เตรียมไว้ นักเรียนได้เลือกศึกษาผังเครือญาติของตระกูลที่มีจำนวนประชากรค่อนข้างมากในชุมชนนี้ คือ ตระกูลมาเยอะ โดยผู้ที่มาตั้งรกรากคนแรกคือ นายอาเหมอ และนางหมีซา มาเยอะ โครงสร้างองค์กรชุมชนแบบเป็นทางการ ของชุมชนบ้านผาแดง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้าน คือ นายมานัส ปันตรศรี มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสองคนคือ นายธีรพันธ์ พรหมเอ้ย และนายสงกรานต์ มิเช และมีสมาชิกในหมู่บ้านป่าเหียง รับหน้าที่กรรมการในด้านต่างๆ ด้วยความแตกต่างทางชาติพันธุ์ ภาษา การนับถือศาสนา และการอาศัยอยู่คนละชุมชน ทำให้โครงสร้างการบริหารดังกล่าว ไม่เอื้อต่อการบริหารชุมชนบ้านผาแดง มีการสร้างองค์กรชุมชนแบบไม่เป็นทางการขึ้นในหมู่บ้าน เพื่อดำเนินกิจกรรมต่างๆภายใน โดยเฉพาะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับประเพณี วัฒนธรรม และศาสนา จากนั้นก็มีการเลือกหัวหน้าและกรรมการฝ่ายต่างๆ ซึ่งเป็นสมาชิกคนละชุดกับชุดของหมู่บ้านป่าเหียง ด้านระบบสุขภาพชุมชน สำหรับการรักษาอาการป่วยไข้เล็กน้อย ส่วนใหญ่จะใช้สมุนไพรในการรักษา ปฏิทินชีวิตวัฒนธรรมของชุมชนบ้านผาแดง จะแบ่งออกเป็นสองกิจกรรมหลักคือ กิจกรรมทางการเกษตร และกิจกรรมทางศาสนา โดยจะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันในแต่ละนิกาย ชุมชนนี้ก่อตั้งโดยนายบุญมีเชมือ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีผู้ร่วมก่อตั้งคือนายอาหมาเบเช นายอาซองเยเปียว นายอาหล่มเบเช นายอาหล่องเบทู และนายอาโละเบียงแล ย้ายมาจากอำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย เดิมพื้นที่ของชุมชนเป็นป่ารกทึบ โดยนายบุญมีได้รับการชักชวนจากเพื่อนที่เป็นเจ้าของที่ดินบริเวณบ้านผาแดง นายบุญมีจึงได้ชักชวนเพื่อนให้พาครอบครัวมาตั้งรกรากและซื้อที่ดินจากเพื่อนของนายบุญมี ในราคาไร่ละประมาณ ห้าพัน บาท จากนั้นก็แผ้วถางที่ดินและจัดสรรที่ทำกินให้แก่กัน จากเดิมมีประมาณเจ็ดครัวเรือน จนปัจจุบันมีมากถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ครัวเรือน นักเรียนได้เลือกศึกษาประวัติชีวิตของนายอาซองเชมือ นายอาซองเชมือ เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก แต่งงานกับนางอาบาเชมือ และมีลูกคนแรกในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ลูกคนที่สองในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ลูกคนที่สามในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และลูกคนที่สี่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นายอาซองเชมือ ได้รับการชักชวนโดยนายเอกชัยเบเช ให้ย้ายจากตำบลท่าก๊อ อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย มาอยู่ที่ชุมชนบ้านผาแดง ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และการรับจ้างทั่วไป ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ นายอาซอง เชมือ ได้เปิดร้านขายของชำ
จากที่พวกเราได้ใช้นวัตกรรมสำรวจชุมชนบ้านผาแดง เราก็พบความแตกต่างระหว่างคนเมืองกับคนอาข่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจ วัฒนธรรม ด้านชีวิตความเป็นอยู่ ซึ่งคนในชุมชนมีอาชีพส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร คนในชุมชนมักจะทำงานในที่ดินของตัวเอง หรือไม่ก็รับจ้างทั่วไป คนในชุมชนจะอยู่เหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกัน ใครเดือดร้อนก็คอยช่วยเหลือกัน และมีการนำหลักของศาสนาคริสต์มาใช้ในการกำหนดหลักเกณฑ์ ของชุมชน และภายในชุมชนยังมีการเลือกผู้นำขึ้นมาใหม่ เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านและคณะกรรมการส่วนใหญ่ไม่ใช่คนในหมู่บ้าน จากที่พวกเราได้ไปสอบถามประวัติศาสตร์ชุมชนกับผู้ก่อตั้ง พวกเขาให้คำตอบว่า เหตุผลที่ย้ายเข้ามาอยู่ในชุมชนแห่งนี้ เป็นเพราะว่ามีความต้องการที่จะเข้าระบบสาธารณูปโภคและบริการของรัฐที่ดีขึ้น เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวอยู่ใกล้กับตัวอำเภอ จึงเอื้อต่อการส่งบุตรหลานเข้าเรียนหนังสือ และสามารถเข้าถึงโรงพยาบาลของรัฐได้ง่าย ปัญหาของคนในชุมชนที่พบส่วนใหญ่คือ การไม่มีสัญชาติ ทำให้ขาดโอกาสการเข้าถึงบริการที่ดีของรัฐได้ เช่น ไม่ได้รับสิทธิในการรักษาพยาบาล สามสิบ บาท รักษาทุกโรค เยาวชนที่มีครอบครัวยากจน ไม่สามารถกู้ยืมเงินจากกยศ เพื่อนำมาศึกษาต่อในระดับที่ดีได้ เยาวชนส่วนใหญ่ที่ได้รับการศึกษา มีวุฒิถึงแค่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จึงทำให้ไม่สามารถเลือกอาชีพที่ตนต้องการได้ ส่วนใหญ่หารายได้จากนอกพื้นที่ บางส่วนไปทำงานที่ต่างประเทศ ทั้งในส่วนที่ถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย ชาวอาข่าในชุมชนบ้านผาแดง จึงต้องมีการปรับตัวให้เข้ากับสังคมเมือง จนทำให้วิถีชีวิตวัฒนธรรมความเป็นอาข่าเริ่มหายไป